ครัวบันเทิงนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตผมกับน้องไบรท์คุณคนหนึ่งและคุณเอกราชจะทำหน้าที่เองเราเริ่มเต้นกันเลย
<laughs> ไม่ใช่
ก็
ค่ะ
เมื่อวานนี้ลืมกราบขออภัย
ค่ะ
บัตร JYJ นะฮะอยู่กับผม 10 ใบตั้งแต่เมื่อวานนี้
อ๋อใช่ ลืมแจกลืมแจก
ก็มอบให้ท่านผู้ชมตอนนี้เลยกันแล้วกันนะครับ5ท่านท่านละ2ใบ
ค่ะ
ถ้าได้บัตรแล้วเดี๋ยวก็มารับเลยวันนี้นะฮะเพราะก็จะเกิดขึ้นแล้วสำหรับ JYJ หลังจากร่วมพิธีเปิดเอเชียนเกมที่อินชอน ก็เดินทางมาประเทศไทยนะครับสำหรับบอยแบนด์เขาเรียกว่าตัวพ่อจากเกาหลีเนี่ยนะฮะ JYJ
จุนซูแจจุงและยูชอนค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนเปิดแถลงข่าวแฟนก็เยอะเหมือนเช่นเคย แล้วก็ให้สัมภาษณ์พิเศษความจริงเมื่อวานนี้เนี่ยนัดหมายว่าจะไป กินข้าวกันแต่บังเอิญผมติด จัดรายการพิเศษ
ค่ะ
ที่ช่อง3เนี่ยนะฮะ ก็เลยส่งน้องไปพูดคุย ทั้งสองสามคนก็ตามประษาเกาหลีแหละครับ
ฝากคำหวานๆมาบอกคุณผู้ชมนะคะแล้วก็บอกแฟนๆด้วยบอกคิดถึงแฟนๆคนไทยดีใจที่ทุกคนรอคอยรักเมืองไทยมากรักเหมือนบ้านของตัวเองเลยชอบอาหารไทยที่ชอบมากที่สุดคือต้มยำกุ้งมาถึงกินไป3ชามแล้วอีกอย่างที่ชอบคือน้ำแตงโมปั่นบอกไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าเมืองไทยนี่เป็นไงหวานมากค่ะ
ฟังดูสักนิดหนึ่งไหม
สวัสดีครับ JYJ ครับ
สวัสดีครับชุนสุครับ
สวัสดีครับแจจุงครับ
สวัสดีครับ 유천ครับ
네, ขอบคุณมากๆครับ
띵동
ผมรักคุณ ยามาโนยามาโน 그런 노래 있죠.
야만노?
야마노.
여전히 저희 태국에서 또 JYJ 이렇게 기다려주시고 굉장히 오랜만에 또 이렇게 방문하게 됐는데 변함없는 사랑으로 저희 이렇게 맞이해 주셔서 너무 진심으로 감사드리고 내일 또 아시아 투어 피날레를 장식할 태국에서 내일 공연이 있는데 내일 정말 멋진 공연, 또 즐거운 공연, 또 즐거운 추억을 만들 수 있는 그런 공연하고 돌아가겠습니다.
เขาไม่ได้บอกหรอกแต่นักข่าวรู้มาว่าถ้าไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตซึ่งเป็นคอนเสิร์ตปิดท้ายทัวร์เอเชีย จะอีกนานเลยนะฮะเพราะ2 ใน 3 คนจะต้องไปรับใช้ชาติ
ใช่เข้ากรมทหารรับใช้ชาติค่ะ
วันนี้ บัตรอยู่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เราทราบกันอยู่แต่ทั้ง3คนจะไปโชว์ที่ Challenger Hall 1 เมืองทองธานีเย็นวันนี้นะครับ5ท่านกรุณาตอบคำถามเอาแฟนพันธุ์แท้ของ JYJ 3 คนของ JYJ ชื่ออะไรบ้าง
โอ้โห ไม่ยากไม่ยากง่ายมาก
5ท่านโทรศัพท์มาตอบคำถาม ถ้าไม่ใช่แฟนเขาก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
นะฮะอย่าตอบแล้วว่าเขานึ่งไม่ใช่นะ